อันเที่ยวก่อนมันก็เห็นแมงมุมเด้นิมิต
เดี๋ยวก่อน
นิมิตมี
นิมิต
ลงมาหาเราแมงมุมน่ะ
งวดที่แล้ว
มันหอยลงมาอันบ่
ครับ แมงมุมหอยลงมา
แมงมุมจังได๋ก็มีเกล็ดขาว่าซั่นเพิ่นว่า
แมงมุมมีเจ็ดขา
แมงมุมปกติแม่มันจะเป็นแปดมีขามีแปดขาบ่
แม่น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 ครับ
มานี่เพิ่นได้มาเขียนให้แม่อัน437เนาะ
ที่สาม
แมงมุมน่ะอันแมงมุมเจ็ดขาว่าซั่น
เออเออเออ
อันโตน้ำแมงมุมมันเป็นสี่ว่าซั่นแล้วว่า
เพิ่นว่าน่ะ
บาดนี้อัน ตัวสามนี่ คือว่าเลขมาขั้นใส่หนึ่งน่ะบ่ได้20,000เท่าที่แม่งวดนี้
โอ้
ทั้งว่างวดนี้น่ะเพิ่นให้มานี่แม่ว่า เราบอกให้เน้นตัวนี้ว่าซั่น นี่
โอ้เพิ่นให้เน้นจังซี่เพิ่นให้เน้น 280
เพิ่นให้เน้นเพิ่นให้เน้นจังซี่หลักนี่นะแต่ว่าเพิ่นให้มาสองสามตัวบัดนี้เฮามักตัวใดให้ใส่คือตัวนี้
เอาจังซี่แม่เอาจังซี่เอาจังซี่เอาเว้าเรียงเลขเจ้าสักวันเอาอันนี้ที่เฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึงเนาะ
เออ เอาเลขแม่มันก็มีแค่นั้น
เออเว้า เอาบัดนี้เปลี่ยน
เอาท้ายรถบัดนี้
นี่แม่นบ่บัดนี้กลางโค้งเฮาได้มาจังซี่เห็นบ่ตัวเลข
จ้า จ้าจ้า
เนาะ
จ้า
ส่วนอันนี้คือชุดบนบ่แม่นี่ อันนี้คือบนเนาะ
แม่นบนบน
อันนี้คือล่าง
จ้า
มีตัวเน้นบ่บัดนี้บนสี่หางล่างสี่หางนี่มีตัวใดตัวเน้นทั้งบนบนเน้นตัวใด
นี่ล่างนะอัน นี่จะก็จะเอาสองสี่นี่ตัวมาที่สองสี่ก็ได้มุ่งจังสี่บ่
วงรถแม่วงเลย เออนั่น วงอ้อมมันไว้รถอย่าให้มันไปใส่
4252 4252ล่างบน
โอ้เอาบนผสมล่างไปเลยเนาะ
แมน
โอ้ว่าตายตัวว่าจะเป็นบนเป็นล่างเขียนไว้เพราะมันคือชื่อต้น
บ่ เพราะว่าเฮาบ่มั่นใจปานนั้นก็ยังว่าให้การบ้านเนาะ
ครับผม โอ้เอาให้กันบ้าน นี่ครับพ่อพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆเด้อแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวให้ผมเขียนกันเดี๋ยวผมจะเอากระดาษใหญ่ๆมาให้เบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวแม่จะเอาเล่นก่อนแม่ลืมตัว
เอาเรียนมาแม่เรียนมา
เด่นห้า
เออเห็นบ่
ลอง ล่างด้วยดีเด้อ
ครับผม
ลองสอง ตัวนี้
เด่นหาร่องสองลังโอ้ก็บ่เขียนไว้ทางเดียวกันเนาะแม่เอ้ย
เด่นบน บน เอามันก็ข้างเดียวตัวไปนี่ เนาะ
เอาบัด
เดี๋ยวบัดนี้อันบนมานี่
ทั้งพี่สิไปเขียนไว้ใส่บันทั้งบนนี่
เขียนไว้นี่ล่ะบนบานนี่เอาบนเอาเด่น
มา เอา
ที่ตัวคำว่าใส่สมาธิอีหลีเจ้าว่าข่อยสิแล่นไปฮอดใส่ <laughs> เด่นแปด ร่องหนึ่งเนาะ
โอ้เอาเขียนลงใต้นี่ใช่ไหม
เออเนาะ
มันสิมาปนกับเลขล่าง รองหนึ่ง เอาขีดกั้นไว้เนี่ยระวังไอ้นั่นน่ะ
เอาสั่นนะ
ระวังบนกับล่างนี่ ขีดกั้นไว้นั่นเห็นบ่
ลูกให้14ตัวเดียวเท่านั้นนี่ ที่ว่ามัก
ครับผม
เบิ่งคลิปอันนี้อีกก่อนมันสิมาจังไหนโค้งสุดท้ายค่อยว่ากันตัดสินใจกับสั้นซิคือเจ้าวานน่ะ
ครับ ครับผม
ที่แม่น่ะ
ตัดสินใจกับชั้นคิดเลยที มันก็เป็นจังซั่นล่ะมันจ่อมือจ่อเว้นเฮาค่อยสิจับทางได้ดิเลข
แม่น
คันสิมาบอกได้แล้วเลยเนาะ
คิดไปแล้วก็เหลืองหลางเหลืองหลางอยู่ซื้อ
เออ
จับไปแล้วก็ได้เหลืองหลางเหลืองหลาง
คันสิบอกแล้วเลยนี่มันเป็นมันก็ มันบ่คักกะที่ ตัวเลขมันเปลี่ยนหรือว่ามี ไปประกอบกันกับหลายสูตรหลายหลักแล้วมันมีการคลาดเคลื่อนจังซี่นะมันก็สิได้ นั่นตัวนะ
คิดว่าบ่ไก่ ลักเก่านะเด็ก
บ่น่าสิไกลหลักเก่า บ่ไกลหลักเก่านี่คือจังไดแม่
คือจังไดเอางวดนี้มันออกแม่นบ่ล่ะมันออก 417แม่นบ่
น่ะ 417เลขออก
417มันอาจจะออก418จังซี่ก็ได้นะเลขนะ
โอ้บ่ไกลหลักเก่า
มันบ่ไก่หรอกมันบ่ไก่ละเก่า
โอ้ไหม
อันนี้คือกันนี่แม่นบ่มันมี6มันมา61แม่นบ่
ครับผม
แม่ว่าผู้ใดก็มาถามได้ตัวใดเลขงวดนี้นะยายแม่นบ่
ครับ
ได้หนึ่ง
อืม
เลขนะคันมาได้สองโตมาได้16กับ61แม่นบ่
ครับผมครับ
แม่บ่แม่ก็ซื้อเท่านั้นเลยว่ะ
อืม
แต่บ่อยากบ่มั่นใจกลับคือเก่า
จับคือเก่า
ถือสองโตโอ้ยก็พอได้ให้ลูกให้เต้ากินเนาะลูกหลาเอ
โอ้ เออ้ดีแล้วล่ะ
ยก็ซ้ำนี่แม่ว่านะ
อันนี้มั่นใจตัวใดบัดนี้
ก็คือ
บัดนี้มั่นใจนะบ่อันเว้าพื้นเลขนะบ่มันบ่ทันได้นี่หรอกนางให้ฮอดมื้อโค้งสุดท้ายก่อน เฮายังสิมาอีกอยู่แม่นบ่
อืม
เฮาเอาหลายๆบ่อนมาว่าเอานายนี่มันเคยบอกแม่ว่าแม่เลขหลักอันของประตูนั่นมานั่นมานี่เฮาก็มาประกอบกันอีกเทื่อนึงนี่นาง
เออ
มาประกอบกันมาคัน4มาบ่1มาบ่จังซี่เฮาก็มาเก็บ ใส่นี่ไว้
เก็บรายละเอียดแล้วก็มาวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้บ่โอ้นั่นเออแม่นๆโอ้เราเฮ็ดรอบคอบเติบดิ
แม่น แม่นแม่น บ้านนี้เบิ่งดู เบิ่งดูบัดนี้น่ะเอาเว้าพื้นเลขนี่คันแม่ว่า6มา ยายบักส่งน้ำแข็งแหม
ครับผม
บักส่งน้ำแข็งมันได้20,000พุ่นน่ะ
โอ
มันเอาเห้ล้าเอาเบียร์ลงมาให้แม่เมาอยู่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเดี๋ยวบักส่งน้ำแข็งคือบักใดนี่
เอาบักอัน อ้วนๆหน้าตื้อวืนส่งน้ำแข็งมาลงน้ำแข็งให้ยายย่า
ว่า ว่าคือวางซะหนามเป็นไงวะ
หน้าตื้อวืออยู่เนาะ
หน้าจื้อเบือ
อันแม่ว่าสั่นได้ตัวใดเลขนะว่าสั่นผมได้6นี่ว่าสั่นนั่นว่าเอา 6มึงยิ่งเลย6นะ61ว่าสั่นแม่ว่าอันดิ
โอ้ย เออ ฟันไปเลยขาดๆเลย
ก็บ่มั่นใจมันไปติดน้ำตะตีนก็ได้20,000 กว่า
โอ้
อัน6ที่บอกแม่ว่าสั่น
เออ
มันยังไปซื้อ68 <laughs> มักหลายสั่น6งวดนี้มัน
บ่
ให้มันได้08
ครับผม
08เด้อแม่งวดนี้ว่าสั่นหาตัวใส่เอาคันมักตัวใดว่าสั่นมันว่า
โอ้
มันบ่อยากเมียที่ทักที่เที่ยวนำอยากเว้าเรื่องเลขมันเคยได้เนาะ
บ่ บ่
ถูกทุกงวดสุงวดนี่หนู
เออให้น้ำแข็งละลายเบิดซะก็สิว่าหั่นตัวเนาะ
ตัวเมื่อวานนี่แม่ว่าไปไปไปมันยังหลายมืออยู่
เออ อืม โอ้แล้ววันนี้เปลี่ยนสีได้ไหม
ที่ทัก
ที่มาที่แรกนี่ถามว่าคิดว่าศูนย์มันสิมาบ่แม่ถามมาจั่งซั่นเด้
แม่นอยู่
คิดว่าศูนย์สิมาบ่งวดนี้
จังว่าแม่เฮ็ดนี่นะมัน
บาดนี้ก็สิมาถามย้อนกลับว่า
บา
คิดว่าสิมาบ่แม่คิดว่าสิมาบ่ศูนย์น่ะ
มาคันมามันสิอยู่รักพี่ดีนายเบิ่งเลขให้เว้าฟังคันศูนย์มาเด้อนี่
อยู่หลักไหน ครับ
คันศูนย์มางวดนี่นะมันสิมาจังสี่เลขนะ
ครับ นั่นสิมา048คิดมักกันว่าคิดมักเป็นกรณีพิเศษนี่ก็048
แม่น แล้วแม่ก็สิถามบักอันนี้อีกเพราะว่ามันมาแวกูมือกูมือ
ครับ บ่ ถามจักบากแล้วเดี๋ยวนี้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยถามซุมือ
ว่า
เออ
ตามตัวบักอันนี้แหละ
เออถามบักอันนี้นะมึงในตัวใดหำมันตัวนั้นตัวนี้ที่แม่อันมักบ่จังซั่นจังซี่มันก็ว่า
จังว่าอยู่ จังว่าที่แรก แต่ละงวดนี่ที่แรกถามบักอันนี้ก่อนสิไปถามบักอันนั้น
เออบ่ถามบักอันไหน
พอดีบักอันนั้นมาเลยมาถามบักอันนี้แต่บักนั้นบ่บอก
บ่ ได้ถามแต่บักนี่กับบักอันนั้นจบ
เฮ้ยจังได บ่
ตกลงบักอันนี้นี่มาส่งน้ำแข็งถึงมาเอาเลข
มาส่งน้ำแข็ง มาส่งน้ำแข็งเดียว เลขนะแม่บ่มักที่51 50นี่
เนี่ยเขียนเห็นหยังสั่นคันบ่มัก
แม่มักบอยก็เขียนให้มุเจ้าไปวิเคราะห์เนาะ
โอ้
แม่มักสองตัวนี้52 55
มัก52กับ55เท่านั้นเอาเป็นหยังคือ มั่นใจในเลขเป่างวดนี่คือไปมัก55
เอามันก็มีนี่ในนี่นะ
โอ้บ่
เห็นบ่วังหันนะเดียว
แม่นฝันไว้แม่นหยังดอกติ
บ่ได้ฝันมาจังไดเพราะว่าเลขเป่านะแม่อันนั้นหลายงวดแล้ว
โอ้ บ่
อ๋อผู้ใดโทรเข้ามา
เอาตั้งว่าแต่
บ่เบิ่งบ่
แต่ละโทรศัพท์
บ่มีแบต
เอา
เงือดเด้ บ่มีแบตเดียว
มา
นี่08ก็มีเท่าที่เลขมัน
บ่
04 08เท่าที่ เลขมันมักนะมานี่มันเลขคู่น่ะมันมี22 44 55 77 นี่เลขวันเสาร์นะมันน่าคิด77นะ
วงแล้วนี่วงว่าแล้วนี่ ก็สิวงตัวไหนสินี่
โอ
ครับ
้
เห็นบ่
แต่เก่ามันบ่ออกหนีวันดอกติ
บ่มันบอกนี้มัน
เลขกันออกวันใดก็สิเข้าอยู่ในล็อกนี่
แม่น
โอ้มันเปลี่ยนซั่นเนาะเลขมันออกนำวัน
จังว่าอัน ผู้นั่นให้ ผู้นั่นให้มากก็ว่า มี8กับ7แล้วแม่งวดนี้ว่าซั่นเอาข่อยก็มักอยู่แล้ว8มันบ่บัดนี้ข้อยก็เลยบอกว่าเอามาวิเคราะห์เบิ่ง
อืม
มาเบิ่ง8ดูบัดนี้ มาเบิ่ง8ดูบัดนี้
52กับ24บ่
อืม เอาวง52กับ24ให้ FC เบิ่งแจ้งๆนะเดี๋ยวนี้นี่เกียบแม่นไปหา FC ทั้งเบิ่งทั้งเกียบแม่นไปโทรหาหมอดู
เอาอีนางนั่นมันไปไสแล้วมันบ่ได้มาเขียน
อืมอ้าว
ผู้อัน คนเอาลูกมันบ่ได้มา
เอาอันมันชัดๆลงเบิ่งดูบาดนี้
เออนั่น
ฟังมาเกือบสิพอชั่วโมงแล้วผมยังบ่เข้าใจอยู่ตอนนี้งงอีหลี
แม่นเอามีมื้อนี้ดีใจบู๊ยมึงรู้ว่าป่านนี้ยังบ่เข้าใจโอ้
อ๋อ
เอา
ยเนาะ
เบิ่งดู
กูคือเศร้าแท้เนาะลูกเต้าเอ้ย
บาดนี้ นั่นครับ
ซูมให้เบิ่งคักๆ
เดี๋ยวเบิ่งดูนั่ง 61น่ะเขา
ทายข้างในก็ได้ค่อยกลับมา
61 คักโพดคักเดี๋ยวบ่วันศุกร์หั่น
ทายยากนะ
เอาตัวเดียวเลยยิ่งเลยว่าซั่น
บาดนี้ก็สิสรุปเรียบบัดนี้แม่
เออสรุปตัว
สำหรับตัวเลขของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่16กรกฎาคม2565ยายนางเด่นมาบน ขาดเลยว่าตอนนั้น8แต่ว่าตัวร่องหนึ่ง
คือสิมาตัวนี้แห้งที่ไหน
ครับผมหรือสิมาน้ำกันซะอันนี้กับบ่จักคือกันกับพี่นิจพิจารณาเบิ่งในส่วนเลขจับคู่บ่นี่ จับคู่3ตัวบนนี่จับคู่ให้สักก้อนสิมา2ตัวนี่ก็คือ484แล้วก็184ตั้งนี้
148
148เว้าผิดครับเว้าตด
คือสิออกตัว
มานี่
สองตัว
จับคู่2ตัวบัดนี้มี1424 4844เอ๊ะยายนี่ที่จริงแล้วขัดที่มองกันตามหลักแล้วนี่ซ้ำเลขเท่านี้เท่านี้เลขบ่หลายเด้แต่ว่ามา
เท่านั้นล่ะเอา ก็เรียกตู้สมกับท่อนี่ได้22โตผุนซื้อเทระเทียน่ะน่าสมนี่นะสมน่าแต๋วนี่นะ
โอ้
มาบ่ฟังความข่อยในเลข61นะว่าถือจากบาท
ครับ เนี่ยคันว่า
ไป5,000
มันบ่หลายเอาง่ายๆมาเลขคุณยายนี่มี2หางกับมี484แล้วก็148 เอาง่ายๆซ้ำเลขหางเดียวล่ะไป
ครับ ครับ
เปลี่ยนแต่หลักร้อยนี่แล้วก็มาสับไปสับมามีอยู่เท่านี้
แต่บอดี้แต่ว่าเลขจับคู่มีสองโพเข้ามาตัวหนึ่งดิ
2พวกเข้ามาคือ24นี่เห็นบ่
แมนครับ
เอา2มาใส่คุณยาย
ซีสองตัวหรือเปล่าสันนี้เดียวนี่ผมสงสัยอยู่นี่
เอา สี่หยังก็สี่สอง
24 นี่มาแต่ใส่นี่
สองคูณนี่
โอ
เน้นนี่เห็นบ่นี่
้
สองคูณนี่เฮามาประกอบ
เน้น 8กับ 1แต่ว่า
วงสอง
ไอเด่นมาน่ะมันวงมาวง24นี่เอ๊ะมันหมายความว่าจังไหนนี่ครับคุณยายครับ
แมน ก็นี่ได้สองนะสองอยู่หานี่เด้แล้ว
โอ้ 2มาอยู่ทั้งพี่ โอ้แล้วเอา
มันก็เอาหาสองหันนี่เอาย่างละตัวนะ
หา ครับอ่ะ
พูดถึง 4252นะ
ครับผม
เอาแค่นั้น
บาดนี้ก็ว่าเบิ่งเลขล่างบาดนี้
หามันมานำกันเด้
เนาะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้เบิ่งเลขล่างส่วนเลขล่างนี่มาเด่น5รอง2
โอ้ยหนอ อ้าว
ตัวตัวตัว
เลขล่างนี่มาเด่น5รอง2จับคู่ล่างบาดนี้ จับคู่ล่างมี50 52 55 59นี่โอเคถือว่าเป็นหลักเดียวกัน เนาะ
นั่น
ถือว่าเป็นหลักเดียวกัน บ่ขัดแย้งทฤษฎีบันไดในส่วนเลขล่าง
ครับ แม่นเบิ่งแล้ว
วันนี้ปวดหัวเจ็บตายเนาะคู่สอนปวด
โอเคอยู่ แต่ว่าบนนี่ตีลังกาเบิ่งก็ยัง
บ่ขัดแย้งทฤษฎีบันดอกแต่เลขบนนี่ขัดแย้งทฤษฎีแห้งแล้วนี่
งงๆอยู่ ครับ
เอาก็เอาสองขึ้นมาเนาะสองตัวนั้น
แต่ว่าการงวดวันหนึ่งเราก็บ่มีเดือน7เดือนนี้อย่างนี้หรอกว่าหมายเลขเราให้ 17 มาถือก็ได้
คอยลืมนี่ มักหนึ่งซื่อๆเนาะ
นั่นเห็นบ่
มักหนึ่งคอยเอาไปเอา16พุ่น
เออ
เบิ่งรูปเสด็จขึ้นไป17พุ่นเนาะ
เห็นบ้าน เลขแล้วเขาต้องบนทั้งล่างเป็นได
สูตรซับขาหลอก
สูตรซับกาหลอก
แม่นสูตรซับขาหลอก
อันตัวกับมุดเจ้าข่อยก็ยังบอกว่ามาหาแม่น่ะ ฝนแน่สมองนะ
เออว่าเป็นหยัง
บ่ว่าสั่นอันอ้ายหยังก่อที่มานำซื้อปุ๋ยซื้อหยัง อ้ายที่
ปุ้ม
ซื้อ
ครับ
แม่เอ้ยว่าสั่น อันจบอันนั่นได้ดีว่าซั่นแต่ว่านี่บ่ได้ว่าซั่นว่า
โอ้ยน่าจะเป็นหยังเนาะข่อยคือดีใจแต่เจ้ามีหมาหลายนี่แหม
ขายออกให้เนาะ
โอ้ยข่อยดีใจเลยเอาซ้ำนี่แหละครับคุณยายครับรบกวนคุณยายซ้ำนี่เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะถามเรื่องพระมาสันเข่าอยู่กับคุณยายเนี่ย
อืม
เพิ่นให้ปัญหาอิหยังไว้แล้วเลขเพิ่นที่ทิมไว้นี่มีตัวใดเนี่ยเนาะ
ตัว
อ่ะคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ครับ
แม่นแม่นแม่น
FC ทุกท่านครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทาง
จ้าจ้าจ้า แม่น
นะครับ
อันนี้คือการบ้าน
ชอบ หรือบ่ชอบอีหยังก็อย่าว่ากันอันนี้ก็ได้ถือผิดก็อย่าว่ากันชอบก็จัดขัดกะพานสำหรับคลิปนี้เอาสวยๆซ้ำนี่เนาะถือว่าตัวเลขคุณยายสวยอยู่บ่ค่อย
สวยบ่เลขงวดนี้สวย
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คัก สวยอี